ไอเทมฮอตไอเทมฮิต ไฟโซลาร์เซลล์ติดกำแพงตัวนี้ ครับ ตัวนี้เป็นไฟ อ๋อลืมไป สวัสดีครับวันนี้ร้านพัทิลาช็อป NBL System นะครับ วันนี้เราจะมาดูไฟติดกำแพงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นไอเทมยอดฮิตนะครับที่ทุกบ้าน เท่าที่เดินผ่านไปแล้วเนี่ย มันต้องมีติด สักตัวหนึ่งนะครับ เดินผ่านเป็นซอยไปเนี่ยตามซอยตามอะไรเนี่ยยังไงก็ต้องเห็นไอเทมพวกนี้นะครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์สำหรับติดกำแพงนะครับซึ่งมันเป็น อุปกรณ์หรือเป็นเครื่องใช้ที่ราคาไม่แพงนะครับถ้าเทียบกับประสิทธิภาพของมันแล้วก็ประโยชน์จากการใช้งานของมันจริงๆ ซึ่งพวกนี้ มันไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยมันต้องการการติดตั้งที่ สามารถรับแสงแดดได้ด้านบนนะครับแล้วมันก็จะให้ แสงสว่างตอนกลางคืนตามที่เราตั้งเอาไว้ยิ่งตัวนี้นะครับยิ่งตัวนี้เป็นไฟติดกำแพงแบบ100 LED นะครับมันมี100 LED เนี่ย LED 100 ชิป เรียงกันอยู่เนี่ยนะครับให้ความสว่างทั้งหมด4ด้านนะครับก็คือด้านข้างนี้ ข้างนี้ ตรงกลางเอียงไปทางนี้ตรงกลางเอียงไปทางนี้นะครับถ้าถามเราเราก็จะบอกว่ามันให้ช่องแสงสว่างมา4ด้านนะครับก็ตามรูปเลย1 2 3 4นะครับ แบบนี้100 LED ไฟติดกำแพงตัวนี้นะครับ เวลาที่การใช้งานของเราเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3โหมดด้วยกัน3โหมดที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ3โหมดก็คือ3รูปแบบการทำงานนะครับ รูปแบบการทำงานที่1พอเรากดไฟไปแล้วเนี่ย ไฟตัวเนี้ย มันจะทำการส่องสว่าง นะครับ เมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวไฟมันจะปิดมืดลง แต่พอมีการเคลื่อนไหวผ่านเซ็นเซอร์สีขาวตัวนี้ ไฟมันจะส่องสว่างขึ้นมาแบบ 100% เหมือนเดิม นะครับช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วมันก็จะดับลงเหมือนเดิม นะครับอันนี้เป็นโหมดแรกหรือระบบการทำงานแรกนะครับคือส่องสว่าง เมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวมันก็จะดับลง ดับสนิทมืดตื้อนะครับแล้วก็มีอะไรมาเคลื่อนไหวผ่าน มันจะติดขึ้นมาใหม่ นะครับ โหมดที่2รูปแบบที่2มันจะติดหรี่อยู่นะครับเมื่อมีการเคลื่อนไหวผ่าน มันจะส่องสว่างขึ้น พอพ้นระยะเวลามันจะหรี่ไว้เหมือนเดิมระบบนี้ต้องการแสงลูกค้าต้องการแสงแบบแสงตอนกลางคืน ตลอดเวลาแต่ว่าจะ save แบตด้วยก็ใช้โหมดนี้นะครับเมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวมันก็จะหรี่ลงพอมีการเคลื่อนไหว มันก็จะส่องสว่างจ้ามากขึ้นนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าทำงานแบบปกติ 50% เมื่อมีการเคลื่อนไหวสว่าง 100% ต่างกับโหมดที่1นะโหมดแรก เมื่อเรากดเปิดแล้วเนี่ย มีการเคลื่อนไหวสว่าง 100% เลย พอไม่มีการเคลื่อนไหวมันดับเป็นศูนย์เลยปิดไฟมืดนะครับโหมดนี้ มันจะหรี่แสงไว้ 50% เมื่อมีอะไรผ่านนะครับมีอะไรเคลื่อนไหวผ่านมันจะเร่งแสงขึ้นมาเป็น 100% เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ดูโหมดสุดท้ายกดปุ่มอีกทีหนึ่ง โหมดนี้จะสว่าง 50% แบบนี้ ไปตลอดจนกว่าแบตเตอรี่ในตัวโคมจะหมด นะครับเราไม่ต้องกลัวแบตมันหมดนะหมดก็หมดไปเลยนะครับวันพรุ่งนี้มันก็ชาร์จใหม่จากแสงแดด นะครับตัวนี้ โคมไฟติดกำแพงหรือไฟติดกำแพงหรือไฟติดผนังนะครับตัวนี้เรียกว่า แบบ100 LED นะครับตัวแพ็กเกจของกล่องก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเป็นสีเหลืองบ้างเป็นสีดำบ้างหรือเป็นสีลังกระดาษบ้างอันนั้นแล้วแต่ ส่วนของโรงงานนะครับจะส่งมาเป็นแบบไหนแต่ตัวสินค้าเป็นตัวเดียวกันนะครับเป็นโคม100 LED นะครับมี เซ็นเซอร์นะครับวัดแสงด้านหน้านะครับคอยวัดค่าแสงแล้วก็มีปุ่ม เปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ปรับการทำงานว่าเราต้องการระบบไหนนะครับสว่างตลอดเวลา สว่างแล้วก็หรี่หรือสว่างแล้วก็ดับนะครับส่วนด้านบนเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ชนิด polycrystalline นะครับไอแสงแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้ มันราคาไม่แพงแล้วก็มันเหมาะกับ พื้นที่หรือเมืองที่มันเป็นเมืองร้อนนะครับ ทีนี้ อุปกรณ์ที่ให้มาสำหรับโคมไฟตัวนี้จริงๆแล้วไม่มีอะไรมีชุดน็อตอันหนึ่งนะครับแล้วก็มีคู่มือนะครับการทำงานของมันมันง่ายนะครับก็แค่เราไปติดตั้งในบริเวณที่เราต้องการจะเจาะน็อตก็ได้จะติดกาว 3M ก็ได้แต่ระวังหล่นนะครับหรือจะแขวนด้วย cable tie ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขออย่างเดียว ตอนกลางวันมันต้องโดนแดด นะครับตอนกลางคืนเราก็ใช้งานได้เต็มที่หรือตอนกลางวันจะไปตากแดด นะครับตากแดดไว้ตอนกลางคืนจะหยิบไปตั้งไว้ในบ้านตามทางเดินก็ใช้งานได้เช่นเดียวกัน สำหรับลูกค้าที่ต้องการไฟติดกำแพงหรือไฟติดผนัง100 LED ตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับสแกน QR code ทักแอดมินนะครับหรือ แจ้งความประสงค์หรือกดลิงก์ด้านล่างนะครับด้านล่างจะมีลิงก์สั่งสินค้าต่างๆนะครับ สามารถติดตามหรือสามารถ สั่งซื้อได้ตามช่องทางต่างๆของทางร้านนะครับถ้าไม่รู้ทักไลน์มานะครับทางร้านจะส่งลิงก์ของสินค้าให้และลูกค้าสามารถกดทำรายการได้เองนะครับสินค้าเก็บเงินปลายทางได้นะครับ พร้อมส่งทุกวันนะครับ ตัวนี้โคมไฟ 100 LED ติดผนังนะครับติดตั้งง่ายติดปั๊บเปิดใช้งานได้ทันทีนะครับไฟติดตามโหมดที่เราต้องการนะครับว่าเราต้องการโหมดไหน นะครับเช้ามาไฟชาร์จอัตโนมัตินะครับไม่เสียค่าไฟนะครับ ติดตั้งได้เลยนะครับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ